ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับโนว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาในรีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมตลาดมืดหนึ่งตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับกำลังจะมีทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับโนว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่อยากพลาดนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะหลายคนถามมาแน่นอนนะครับว่าเข้ามาแล้วทำยังไงนะครับเพราะว่าเราไม่มีเพชรนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตลาดความมืดเข้ามาทีไรนะครับพี่ได้เสียเพชรนะครับเป็นพันๆเพชรแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่จะเติมให้เล่นนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะไม่ได้เพชรนะครับทุกคนเพราะว่าทุกคนมีโอกาสหมดเลยนะครับเนาะและครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับพี่จะมีแบบว่ากิจกรรมเติมเพชรให้ทุกคนนะครับเนาะถ้าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนจะได้เล่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของนะครับเนาะก็คือแบบว่า อะไรต่างๆนะครับเนาะในกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีสิ่งที่ทุกคนอยากได้หรือเปล่านะครับสำหรับกิจกรรมตลาดความมืดตัวใหม่นะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองเพชรฟรีนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรเครดิตฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนมาทุกคนเราไปดูทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดกันดีกว่านะครับก็คือพี่สุ่มได้นะครับเนาะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปกติลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเรียกได้ว่าลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะก็เยอะจัดๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตลาดความมืดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับก็สามารถมาสุ่มสามารถทำได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ในตลาดในส่วนของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะก็คือมีอะไรขายบ้างนะครับถามว่าอัปเดตเข้ามาวันไหนดีกว่านะครับเนาะก็คือกิจกรรมตลาดความมืดนะครับจะอัปเดตเข้ามาสัปดาห์หน้านะครับเนาะและของขายจะเหมือนในนี้เป๊ะๆเลยนะครับก็คือจะมีทางด้านของซุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับสองเลยก็จะเป็นทางด้านของสกินปืนนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องอัพนะครับเนาะหรือว่ากล่องชิ้นส่วนอัพสกินปืนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าครบจบแน่นอนนะครับพี่ก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มาประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าแค่หกเพชรเองนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีทางด้านของไอวอลนะครับเนาะที่แบบว่า ซื้อได้แบบไม่ถึงร้อยเพชรด้วยซ้ำนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะในส่วนของไอวอลนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับไอวอลนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสุดแค้นนักบุญนะครับเนาะพี่เรียกแบบนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสุดแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดต่างๆนะครับเนาะแล้วก็มีของขายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็เอาไปอีกแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับได้แบบถาวรเลยนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ เอ ซี แปดสิบ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของท่าทางนะครับเนาะที่แบบว่า เก้าสิบห้า เพชรเองนะครับทุกคนก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับปกติอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสุดแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีทางด้านของเคียวด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของกล่องอัพ skin ปืนนะครับพี่จะซื้อตลอดแน่นอนนะครับเนาะกล่องอัพ skin ปืนนะครับเพราะว่ามันคุ้มนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องตรงนี้ด้วยนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ได้มาอีกแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าชุดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็มีของเยอะแยะในนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับกล่องอัพ skin ปืนพี่เหมาทั้งหมดเลยนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าชุดตัวนี้ก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็มีชุดผู้หญิงด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าซื้อคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็กลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะกางเกงบูย่านะครับไม่ใช่กางเกงบูย่านะครับก็คือกางเกงนะครับเนาะยาคูซ่านะครับเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของกางเกงยาคูซ่านะครับเนาะที่แบบว่ามีสีขาวเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกางเกงยาคูซ่านะครับเนาะตอนนี้มีสีขาวเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอย่าพลาดละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้า เพชรเท่านั้นนะครับเนาะห้าครั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็แถมฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับทุกคนพี่จะแนะนำนะครับเนาะให้สุ่มอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เพชรละกันนะครับหลายคนถามพี่มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าต้องได้ใช้เพชรเท่าไหร่นะครับเนาะเราถึงจะได้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะสามหาห้าพันเพชรนะครับก็คือได้แน่นอนนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าดวงดีก็ประมาณ พันแปดร้อย หา สามพัน นะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนดวงไม่ดีนะครับเนาะก็คือแบบว่าดวงไม่ดีเลยนะครับก็ประมาณ สามพัน หา ห้าพัน นะครับทุกคนก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มนะครับเนาะก็เข้ามาสุ่มได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมดีๆจากทางเกมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายคนนะครับเรียกร้องให้กลับมานะครับเนาะก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็คือสุดจริงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะครับเพราะว่ากางเกงยาคูซ่านะครับเนาะก็กลับมาทั้งตัวเก่าและตัวใหม่เลยนะครับแต่พี่แนะนำนะครับก็คือเอาตัวใหม่ดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าสีขาวนะครับก็คือเท่ด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็กลับมาพร้อมแอนิเมชันปลาคาร์ฟนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของแอนิเมชันปลาคาร์ฟนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดปลาคาร์ฟนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ถือว่าสุดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่จะสุ่มนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรเท่านั้นนะครับถ้าเอากล่องสุดท้ายนะครับก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะออกกล่องสุดท้ายแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากสุ่มนะครับเนาะต้องเตรียมตังมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับเนาะหรือว่าเพชรนะครับไม่ใช่ตังนะครับเนาะถ้าเติมก็ประมาณสามร้อยนะครับหรือสี่ร้อยบาทนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่มองว่าคุ้มนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นเกม Free Fire เป็นประจำนะครับเนาะก็เพราะว่าจะมีทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนก็คือได้ทั้งสเก็ตบอร์ดแล้วก็แอนิเมชันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของกิจกรรมต่างๆนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้อัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าคนไหนชอบนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าดูคลิปจนมาถึงจุดนี้แล้วนะครับเนาะแต่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้อะไรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับถ้าพี่แจกให้ได้นะครับขอในสิ่งที่แบบว่าพี่แจกให้ได้ละกันนะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะมาแจกในส่วนของฟรีๆนะครับและของอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าจะทำการแจกให้แบบฟรีๆนี่เองครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับตั้งแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย